กิฟจะมาบอกวิธีลดความอ้วนนะคะ งดของหวานนะคะ งดของหวานค่ะอย่างเช่นสารแทนความหวานน้ำผึ้งผลไม้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้กิฟจะมาบอกวิธีลดความอ้วนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ถ้าปฏิบัติตามจะทำให้ผอมสวยเลยก็ได้นะคะ ไปดูกันเลย วิธีแรกนะคะที่ทำให้เราลดความอ้วนลดพุงได้นะคะ ก็คืองดของหวานนะคะ งดของหวานทุกชนิดนะคะ อะไรที่มีรสหวานลดให้หมดนะคะ หรืองดไปเลยนะคะอาจจะ สิบห้า วันหรือว่า สามสิบ วันนะคะ ตอนแรกๆเราอาจจะทำไม่ได้ เพราะว่าการกินของหวานนะคะ มันเป็นการทำให้เราอยากกินอย่างอื่นเพิ่มอีกเหมือนมันไปเพิ่มความอยากให้เรานะคะ ถ้างดได้งดเลยนะคะ อย่างเช่นสารแทนความหวานน้ำผึ้งผลไม้นะคะ อันนี้งดเลยนะคะ สิบห้า วัน สามสิบ วันนะคะ ถ้างดได้นี่จะดีมากๆเลยนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ คุมแป้งให้ดีนะคะ ก็ยกตัวอย่างกิฟก็ไม่รู้จะยกตัวอย่างไง เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเรากินข้าวขาวอยู่นะคะ เราก็เปลี่ยนไปกินข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรประมาณนี้นะ เราก็ยึดหลักกิน สองหนึ่งหนึ่ง กินผักสองส่วนนะคะ อีกหนึ่งส่วนก็เป็นข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะคะ ก็เป็นโปรตีนนะคะ เป็นไก่ เป็นไข่ เป็นปลานะคะ ถ้าทำได้นี่จะลดลงไปเยอะมากนะคะ ข้อที่สามนะคะ นอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะคะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ ถ้าเรานอนไม่ครบนะคะ มันจะทำให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานไม่เต็มที่นะ เพราะว่าระบบเผาผลาญของเราทำงานในช่วงที่เราหลับไปนะคะ มันจะเผาผลาญได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้แนะนำมากๆเป็นวิธีที่ง่ายมากๆนะคะ นอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะ วิธีต่อไปก็คือออกกำลังกายบ้างนะคะ การออกกำลังกายบ้างของกิฟอะที่กิฟลดอะกิฟไม่ได้ออกกำลังกายเลย แต่ว่าหลังจากนั้นหรือว่า ระหว่างที่เราลดหรืองดแบบจริงจังนะคะ เราสามารถออกกำลังกายหรือว่าขยับตัวสักครึ่งชั่วโมง อย่างเช่นเดินช้าสักครึ่งชั่วโมง หรือว่า cardio เบาๆนะคะ เบาๆสักครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้จะทำให้เราหลับสบายแล้วก็ร่างกายรู้สึกว่าเฟรชขึ้นมากๆเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ห้านะคะ เราต้องงดดื่มแอลกอฮอล์นะคะ สำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนหรือว่าทำให้ไขมันในร่างกายเราน้อยลงนะคะ แนะนำให้งดดื่มแอลกอฮอล์ช่วงที่เราต้องการลดน้ำหนักไปก่อนนะคะ ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันมีโทษต่อร่างกายเราใช่ไหม เราก็ควรงดไปก่อนนะคะ ข้อต่อไปนี่ เป็นข้อที่กิ๊ฟทำแล้วก็ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ คือนะคะการทำ ไอ เอฟ นะคะ คือการทำ ไอ เอฟ นะคะ การทำ ไอ เอฟ เป็นวิธีที่ดีมากๆเลยนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยกิ๊ฟทำ ไอ เอฟ ไป ยี่สิบสามทับหนึ่ง ก็คืองดกินอาหาร ยี่สิบสาม ชั่วโมง แล้วก็กินภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่รู้สึกว่าดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าการทำ ไอ เอฟ นะคะ เราต้องกินสารอาหารให้ครบนะคะ ไม่งั้นร่างกายเราจะได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนเนาะ การทำ ไอ เอฟ มีตั้งแต่ สิบสอง สิบสอง แล้วก็ สิบแปด หก ยี่สิบสาม หนึ่ง นะคะ เลือกให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ อันนี้กิ๊ฟแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะคะ อันนี้จะทำให้น้ำหนักหรือว่าไขมันเราอะลดลงนะคะ ดีมากๆเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าใครทำได้ครบทุกข้อนะคะ รับรองว่าน้ำหนักลดแล้วก็ผอมลงแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่อยากแบบหุ่นดีเนาะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going, going, going.